ใบ้คำห้ามใช้เสียงหมวดสัตว์ เริ่ม ไป โอเค
เสียงก็ไม่คุ้นตาแล้วอะ
ตอบ
กระต่าย
ผิด เอาเว้ยตอบต่อ
จิงโจ้
ผิด
อะไรกระโดดอะ
อ่าอ่าอ่าเร็ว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 ตอบตอบตอบ
แมวเหรอ
ผิดเอาโมจิช่วยตอบดิ
ไม่รู้
ผมตอบถูกแล้ว
อ่าอ่า
กวาง
ผิด
ฮะ
ควาย
ควาย
ผิด
ควาย
ตัวอะไรเอานี่เลยอย่าพึ่งเอา
แพะ
แพะ
ผิด
ควายท่า
ตัวอะไรตัวอะไร
อย่างนี้เป็น หมู
หมูก็แค่นี้
เอาไม่รู้
หมูก็แค่นี้
ไหนทำหน้าหมูดิ เนี่ยเนี่ย